สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่มารับชมคลิปนะครับ วันนี้เราจะมาทำคลิปวิดีโอทดสอบเรื่องการดูดเลเวลของตัวละครห่างกันได้กี่เลเวลนะครับ ซึ่งถ้าเกิดมีใครมาถามผมก่อนหน้านี้ผมจะตอบว่า ไม่เกิน สิบเก้า เลเวลนะ มาดูดกันได้ไม่เกิน สิบเก้า เลเวล ซึ่ง แล้วก็มีคนบอกว่าได้ถึง ยี่สิบห้า เลเวลเลยนะพี่ นะ ยี่สิบห้า มั่ง ยี่สิบสี่ มั่ง ยี่สิบสาม มั่ง ยี่สิบสอง มั่ง ยี่สิบเอ็ด มั่งนะครับ เดี๋ยวนี้เราจะมาทดสอบกันนะครับ ผมมีตัวเลเวลที่ห่างกันอยู่ ยี่สิบห้า เลเวลกับ ยี่สิบสี่ เลเวลนะครับ คือถ้าเกิดมัน ห่างได้ถึง ยี่สิบสี่ เลเวล มันจะห่าง จะพูดยังไงเดียไอ้ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบ พวกนี้มันก็จะดูดกันได้นะครับ อืม เรามาทดสอบกันดูนะครับ ว่าถ้าเกิด ยี่สิบสี่ เลเวล กับ ยี่สิบห้า เลเวลเนี่ยห่างกันแล้วจะได้ไหมนะ test ดูเลย ตัวนี้ตัวหลักผม เวลหกสิบ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเวลสามห้า หกสิบลบสามห้า นะครับ ยี่สิบห้า เลเวลนะครับ ไป จะให้ดู อี พี ก่อน อี พี ตัวรองนะครับ ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ อ่า เข้าปาร์ตี้กันแล้วนะ แต่ถ้าผมเอาตัว ตัวหลักไปตีมอน ลองเลย ปึ๊บ อ่ะ หนึ่งตัวครับ ดูให้ดู อี พี ก่อน ศูนย์จุดห้า เท่าเดิม อ่า เดี๋ยวลองดูอีกสักตัวเนาะ อีกสักตัว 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 ปั๊บ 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 อ่ะ เดี๋ยวให้ดู อี พี นะครับ ศูนย์จุดห้า เท่าเดิม แปลว่า ยี่สิบห้า เวล ไม่ได้นะครับ อ่า โอเค เดี๋ยวผมเอาตัวเวล ยี่สิบสี่ มา ห่าง ยี่สิบสี่ มา สักครู่ โอเค ตัดกลับมานะครับ ตอนนี้ผมเอาตัวเวล สามสิบหก มาแล้วครับ ซึ่งห่างจากตัวเวล หกสิบ อยู่ ยี่สิบสี่ เวลเนาะ ก็ลองคำนวณดูนะครับ หกสิบ ลบ สามสิบหก นะครับ เท่ากับ ยี่สิบสี่ เลเวล อ่า แล้วก็ดู อี พี นะครับ อี พี ตอนนี้มีอยู่ทั้งหมด ศูนย์จุดสองสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ศูนย์จุดสองสองเปอร์เซ็นต์ เอ้า กด ย่อมันไหม ทดสอบกันเลยครับ เอาตัวนี้บินตามก่อนนะ อืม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  ปรับมาเป็นไงครับ ตัวเดียวเองนะครับ อยากให้ดูเปอร์ ให้ดูเปอร์นะครับ นี่ครับ ขึ้นมาแล้วจากเมื่อกี้มี ศูนย์จุดสองสองเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ขึ้นมือขึ้นมา สามจุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แปลว่า ยี่สิบสี่ เลเวล ดูดได้นะครับ อ่า เปลี่ยน เปลี่ยนใหม่แล้วครับ ซึ่งเซิร์ฟเดิมมันได้ สิบเก้า เลเวล เซิร์ฟนี้ได้ ยี่สิบสี่ เลเวลนะครับ ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกัน พอเห็น พอดีไปเห็นในเพจเขาคุยคุยกันว่า เออ มันห่างได้ ยี่สิบสี่ เลเวลนะ สามารถดูดได้ ผมก็เลยมาสร้างตัวทดสอบ ซึ่งผมมีตัวเลเวล หกสิบ อยู่ ผมก็เลยไปตั้งปั้นตัวเลเวล สามห้า สามหก มา เพื่อเอามา test ให้ดูเนี่ยแหละ ผมไปลอง test ตัวห่างเลเวล ยี่สิบเอ็ด มาแล้วมันใช้ได้ ผมก็เลยคิดว่า ยี่สิบสี่ เลเวลมันน่าจะได้ด้วย ตามที่เขาบอกกันก็เลยมา test ให้ดู ก็หายสงสัยกระจ่างกันแล้วนะครับ ว่าวันนี้ อ่า เซิร์ฟนี้ เซิร์ฟของ PlayPark นะครับ สามารถดูดได้ ยี่สิบสี่ เลเวล อ่ะ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละ มาทดสอบให้ดูกัน แล้วก็ท้ายนี้ถ้าเกิดใครมีคำถามสงสัยอะไรยังไงนะครับ คอมเมนต์ถามกันได้เลย หรือจะมีข้อเสนอติติชมแนะนำ หรือจะให้ทำคลิปอะไร สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำให้ งั้นคลิปนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนละ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามเราชมคลิปครับ ไปละ บ๊ายบาย สวัสดีครับ